อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆที่ช่องเส้นทางพิชิตตัวเลขนะครับ คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด ท่านเท่านั้นที่ตัดสินใจ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สวัสดีครับผมสวัสดีสมาชิกที่เข้ามารับชมทุกทุกท่านเลยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเส้นทางพิชิตตัวเลขกันอีก เช่นเคยนะครับ มาพบกันในช่วงตอนเที่ยงตอนบ่ายเลยนะครับ ของวันที่ สิบสาม มกราคม หกสิบสี่ ตรงกับวันพุธนั่นเองนะครับอ่าช่วงนี้อากาศค่อนข้างที่จะหนาวเลยทีเดียวเนาะหนาวจนปากสั่นเลยนะครับ บางพื้นที่บางจังหวัดก็ติดลบหนึ่งองศานะครับ ที่ภูทับเบิกเนาะก็ติดลบหนึ่งองศานะครับอ่าก็ขอให้ท่านรักษาสุขภาพด้วยนะครับ แล้วก็ช่วงนี้นะครับอ่าโรคโควิดโรคภัยไข้เจ็บนะครับอ่าโควิด สิบเก้า เนาะก็อ่ามีขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ เดินทางไปไหนมาไหนก็ใส่แมสกันด้วยนะครับอ่าก็ในคลิปนี้ก็เหมือนเดิมนะครับแอดก็มีข้อมูลดีๆมาอัปเดตมาแบ่งปันให้กับทุกท่านได้รับชมกันอีกแล้วนะครับ ในคลิปนี้ก็จะมีข้อมูลของคู่โต๊ดบนอาจารย์เสือคิม ชากังราวนะครับ หลักหน่วยล่างอาจารย์ตี๋เล็กนะครับ เลขวิ่งสายทหารเนาะนะครับ ชุดบน@สุมาอี้ แล้วก็จะมีของชุด สอง ตัวบน อิคคิวซังนะครับ แล้วก็จะมีอีกหลายสำนักที่แอดจะมาแบ่งปันให้ในคลิปนี้นะครับ ก็รบกวนทุกทุกท่านดูคลิปนี้ให้จบไปพร้อมๆกันนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับ เราไม่รอช้าเนาะเรามาเริ่มรับชมข้อมูลในคลิปนี้กันเลยนะครับ เราจะมาเริ่มที่ข้อมูลของเลขวิ่งล่างฟันธงแอดฝนนะครับ ในงวดนี้ก็จะเป็นเลขวิ่งล่างหนึ่งตัวเดียวเลยนะครับ ฟันธงไปที่หนึ่งตัวเดียวเนาะของแอดฝนใครที่ชอบอย่าลืมที่จะมาเซฟหรือว่ามาเก็บเอาไว้เลยนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากเลขวิ่งล่างฟันธงแอดฝนด้วยนะครับ แล้วก็ต่อมาจะเป็นข้อมูลของเลขเด่นบนแอดแมงปอนะครับในงวดที่ผ่านมาก็ไม่เข้าทางหลักร้อย หลักสิบแล้วก็หลักหน่วยเลยนะครับ ในงวดนี้เราก็มาแก้มือกันใหม่นะครับ ในงวดนี้ประจำในงวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม หกสิบสี่ นะครับ ก็จะมีเด่นบน เจ็ด แล้วก็ แปด เนาะเด่นบนไม่ปักหลักนะครับ ส่วนชุดสรุปก็รอไปก่อนเนาะเดี๋ยวแอดจะมาอัปเดตให้อีกทีหนึ่งถ้าข้อมูลมาลงให้นะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากเลขเด่นบนแอดแมงปอด้วยนะครับ ต่อที่ข้อมูลของแอดใบหอมนะครับซึ่งเป็นชุดสรุปเนาะในงวดที่ผ่านมาให้เข้า เก้าหนึ่ง เป็นตัวกลับของชุดล่างนะครับแต่ว่าให้มาที่บนไปลงล่าง เก้าหนึ่งหนึ่งเก้า นะครับผมในงวดนี้เราก็มารับชมพร้อมกันนะครับ ในงวดนี้ประจำในงวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม หกสิบสี่ นะครับก็จะมีชุดสามตัว สี่แปดห้า ชุดเดียวเน้นเน้นเลยนะครับแล้วก็ให้มาที่ชุดสองตัวบน แปดศูนย์ นะครับตัวเดียวเช่นกันนะครับแล้วก็ให้มาที่ ห้าสอง เป็นชุดสองตัวล่างในงวดนี้เหมือนกันนะครับซึ่งชุดนี้นะครับปรับปรุงมาจากชุดที่แล้วเนาะที่แอดได้นำมาแบ่งปันให้ในคลิปก่อนหน้านี้นะครับ ก็เป็นชุดฉบับฉบับปรับปรุงของแอดใบหอมเนาะขอขอบคุณข้อมูลจากแอดใบหอมฉบับปรับปรุงล่าสุดด้วยนะครับ แล้วก็ต่อมาจะเป็นข้อมูลของเลขดับหลักสิบบนเป็นเลขดับลดต้นทุนแอดมินนะครับซึ่งชุดนี้ก็ให้ผ่านมาตั้งแต่ ปี หกสิบสอง เลยนะครับจนถึงวันปัจจุบันนี้ก็ยังถือว่าผ่านเช่นกันนะครับก็จะเป็นเลขดับหลักสิบบนเจ็ดเนาะในงวดที่ผ่านมาสลักออกบนหกสองแปดในงวดนี้เราก็มารับชมพร้อมกันนะครับ ในงวดนี้ประจำในงวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม หกสิบสี่ นะครับก็จะเป็นเลขดับหลักสิบบนห้าเนาะนะครับก็เริ่มเข้าเข้าสู่ปี หกสี่ งวดแรกในงวดนี้นะครับก็ขอขอบคุณข้อมูลจากเลขดับหลักสิบบนแอดมีด้วยนะครับ แล้วก็ต่อมาจะเป็นข้อมูลของเด่นหลักหน่วยบนตัวเดียวแอดวันชัยหรือว่าอาจารย์วันชัยนะครับ ในงวดที่ผ่านมาก็ถือว่าให้เข้าแปดหลักหน่วยเนาะสลักออกบนหกสองแปดในงวดนี้ก็มาลงให้เหมือนเดิมนะครับก็จะเป็น เลขหลักหน่วยบนหกตัวเดียวเหมือนเดิมเลยนะครับอย่าลืมที่จะมาเซฟหรือว่ามาเก็บเอาไว้เลยนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากหลักหน่วยบนแอดวันชัยตัวเดียวด้วยนะครับ แล้วก็ต่อมาจะเป็นข้อมูลของเลขชุดล่าง แอดคาสโนเนาะนะครับอ่านว่าคาสโนนะครับในงวดที่ผ่านมาก็ถือว่าให้เข้า เก้าหนึ่ง เป็นตัวกลับของสองตัวล่างนั่นเองในงวดนี้แอสคาสโนก็มาลงให้เหมือนเดิมเรามารับชมพร้อมกันนะครับ ในงวดนี้ประจำในงวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม หกสิบสี่ นะครับก็จะมีเลขเด่นล่าง หนึ่ง ห้า เก้า แล้วก็สี่นะครับแล้วก็จะมีเลขชุดสองตัวล่างทั้งหมดแปดชุดด้วยกันเนาะให้มาที่ หนึ่งสาม หนึ่งแปด ห้าสาม ห้าแปด เก้าสาม เก้าแปด แล้วก็ สี่สาม สี่แปด นั่นเองนะครับอย่าลืมที่จะไปกลับแล้วก็เล่นบนล่างด้วยนะครับกันพลาดเนาะขอขอบคุณข้อมูลจากแอดคาสโนด้วยนะครับ แล้วก็ต่อมาจะเป็นข้อมูลของชุด สอง ตัวบนตรงๆ อี คิว ซังนะครับซึ่งสูตรนี้ในงวดที่ผ่านมาก็ให้เข้าเฉพาะชุดล่างตรงๆ หนึ่งเก้า เนาะชุดบนก็ถือว่าไม่ผ่านในงวดนี้เราก็มาลุ้นมาติดตามกันต่อนะครับในงวดนี้ประจำในงวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม หกสิบสี่ นะครับก็จะมีทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด ชุดด้วยกันเนาะก็ให้มาตามนี้เลยนะครับตั้งแต่ ศูนย์สาม จนถึง เก้าเจ็ด เนาะนะครับก็สามารถแคปหน้าจอเอาไว้เลยนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากชุด สอง ตัวบนตรงๆ อี คิว สั่งด้วยนะครับส่วนถ้าใครอ่ายังตามหาชุดล่างเนาะก็ในคลิปที่ผ่านมาแอดก็ได้ลงให้แล้วนะครับ แล้วก็ต่อมาจะเป็นข้อมูลของชุดบน แอดสุมาอี้นะครับในงวดที่ผ่านมาก็ถ้าใครเล่นเลขวิ่งนะครับก็ให้เข้าสองนะครับให้เข้าสองหลักสิบของสามตัวบนเนาะให้เข้าเลขวิ่งเฉพาะเลขวิ่งสองตัวเดียวนะครับในงวดนี้เราก็มารับชมพร้อมกันนะครับ ในงวดนี้ประจำในงวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม หกสิบสี่ นะครับก็จะมี เลขวิ่งบน หนึ่ง กับ เจ็ด เนาะรอง เจ็ด นะครับใครที่เป็นสายวิ่งก็เซฟไว้เลยเนาะแล้วก็จะมีชุด สอง ตัวบนทั้งหมด แปด ชุดด้วยกันให้มาที่ หนึ่งเจ็ด หนึ่งสาม หนึ่งสอง หนึ่งศูนย์ ห้าเจ็ด ห้าสาม ห้าสอง แล้วก็ ห้าศูนย์ นะครับส่วนชุด สาม ตัวบนก็ให้มาทั้งหมด อ่าแปดชุดเหมือนกันก็ให้มาตามนี้เลยนะครับสมาชิกก็อย่าลืมที่จะมาเซฟหรือว่ามาแคปหน้าจอเอาไว้เลยเนาะเพื่อความรวดเร็วในการเก็บเกี่ยวข้อมูลนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากชุดบน แอดสุมาอี้ด้วยนะครับ แล้วก็ต่อมาจะเป็นข้อมูลของหลักหน่วยล่างอาจารย์ตี๋เล็กนะครับก็เป็นอีกข้อมูลหนึ่งที่มีสมาชิกบางท่านที่เรียกร้องเข้ามาเนาะก็จะมาลงให้เลยนะครับในงวดที่ผ่านมานี้อาจารย์ตี๋เล็กให้มาที่หลักหน่วยล่าง เจ็ด แปด แล้วก็ เก้า เนาะให้เข้าแปดหลักอ่าให้เข้าเก้าหลักหน่วยของสองตัวล่างเก้านะครับสลักออกหนึ่ง เก้าเนาะในงวดนี้ก็มาแบ่งปันให้เหมือนเดิมนะครับก็จะมีหลักหน่วยล่าง สาม สี่ แล้วก็ ห้า นั่นเองเนาะใครที่ติดตามอยู่อย่าลืมที่จะมาเซฟหรือว่ามาเก็บเอาไว้เลยนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากหลักหน่วยล่าง สาม หลักของอาจารย์ตี๋เล็กด้วยนะครับ แล้วก็ต่อมาจะเป็นของเลขวิ่งบนล่างตัวเดียวเลขวิ่งสายทหารมา สามล้านเปอร์เซ็นต์นะครับก็เป็นอีกข้อมูลหนึ่งที่หลายคนถามหากันมาเยอะมากเลยทีเดียวนะครับก็เท่าที่แอดได้อ่านคอมเมนต์ดูเนาะก็ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับในงวดที่ผ่านมานี้เลขวิ่งสายทหารก็ให้เข้าเก้านะครับให้เข้าเก้าเลขวิ่งล่างเก้านะครับสลักออกล่างหนึ่งเก้าเนาะในงวดนี้เราก็มารับชมพร้อมกันนะครับ ในงวดนี้ประจำในงวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม หกสิบสี่ นะครับ ก็จะเป็นเลขวิ่งบนล่างตัวเดียว ศูนย์ นะครับ อ่า ก็อย่าลืมที่จะมาเซฟหรือว่ามาเก็บเอาไว้เลยนะครับ ส่วนชุดนี้จะเป็นชุดนะครับ ชุดเจาะจากเลขวิ่งของสายทหารเนาะ ก็จะมี ศูนย์สอง ศูนย์สี่ ศูนย์หก แล้วก็ ศูนย์แปด นะครับ เน้นไปที่ ศูนย์สี่ ศูนย์หก แล้วก็ ศูนย์แปด เนาะ สามชุดด้วยกันนะครับ ใครที่ติดตามอยู่อย่าลืมที่จะมาเซฟหรือว่ามาเก็บเอาไว้เลยนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากเลขวิ่งบนล่างตัวเดียว สายทหารพร้อมเลขเจาะด้วยนะครับ แล้วก็ต่อมาจะเป็นของคู่โต๊ดบนอาจารย์เสือคิม ชากังราวนะครับ ในงวดที่ผ่านมานี้ให้เข้า แปดหก เนาะ เป็นอ่าชุดโต๊ดนะครับ ชุดโต๊ด แปดหก นะครับ ในงวดนี้ก็มาแบ่งปันให้แล้วเรามารับชมพร้อมกันเลย ในงวดนี้ประจำในงวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม หกสิบสี่ นะครับ ก็จะมีคู่โต๊ดบน ทั้งหมด หก ชุดด้วยกันเนาะ ให้มาที่ หนึ่งศูนย์ หนึ่งสอง หนึ่งสี่ เจ็ดศูนย์ เจ็ดสอง แล้วก็ เจ็ดสี่ นะครับ อ่า ก็ ถ้าใครนะครับ ติดตามอยู่อย่าลืมที่จะมาเซฟหรือว่ามาเก็บเอาไว้เลยนะครับ ส่วนชุดแต้มรวม หนึ่งร้อยสิบ หน่วยบนเนาะ ก็รอไปก่อนนะครับ ถ้าข้อมูลมาเดี๋ยวแอดจะมาอัปเดตให้อีกทีหนึ่งเนาะ ก็รออย่างมีความหวังนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากคู่โต๊ดบนอาจารย์เสือคิม ชากังราวด้วยนะครับ
แอดก็มีเพียงเท่านี้เนาะสำหรับข้อมูลในคลิปนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่แวะเข้ามารับชม แล้วก็แวะมาให้กำลังใจด้วยการกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดแชร์ด้วยนะครับ ก็ขอขอบคุณมากๆเลย แล้วก็ใครที่มีคำถามหรือว่า อยากให้แอดนำของอาจารย์ท่านไหนมาลงให้อีกก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ แอดก็จะไปอ่านแล้วก็ไปหามาเพิ่มเติมให้ในคลิปหน้าเนาะ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ